นี่นะครับ หน้าตาชัดๆของขนมจีบหมูที่เชฟชาตินำมาฝากวันนี้นะครับนี่นะฮะฟูๆอย่างนี้เลยนะครับ ต้องนวดไส้ให้ได้นะท่านผู้ชม แล้วก็ สามารถแต่งเติมหน้าตาได้ตามชอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นไข่กุ้งแครอทเห็ดหอมเติมได้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน่อยครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม ลูกโตนะฮะ สวัสดี FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะเชฟชาติจะมาทำเป็นขนมจีบหมูให้ชมกันนะครับ ก็จะมาตีไส้ให้ชมก่อนเลยอันดับแรกนะครับ แล้วก็มาดูส่วนผสมต่างๆว่ามีอะไรบ้าง มาชมกันเลยครับ หมูสับหรือว่าหมูบดก็ได้นะครับ อยู่ที่500 กรัมหรือว่าครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็จะเป็นมันหมู 1 ขีด หรือว่า100 กรัมนะครับ จะใช้เป็นวิธีสับหยาบๆก็ได้ หรือใช้เป็นแบบหั่นเป็นเม็ดเต๋าเล็กๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำครับ เราก็นำหมูบดหรือว่าหมูสับของเรานะลงเครื่องเลยนะครับ ตามด้วยมันหมูนะครับ เราก็นำเข้าเครื่องตีเลยนะฮะ ท่านผู้ชมไม่มีเครื่องตีก็นวดมือก็ได้นะครับ เชฟชาติทำให้ชมนะฮะเทคนิคการนวดมือนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลงเป็นเกลือนะฮะเราจะนวดกับเกลือก่อนนะครับสำหรับตัวหมูบดกับตัวมันหมูนะครับ เพื่อจะได้แบบให้มีความเหนียวมากขึ้นก่อนนะครับลงเกลือไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็มานวดจากเบอร์ช้าไปก่อนนะท่านผู้ชม พอไส้เริ่มเหนียวนะครับ เราก็จะมาลงรสชาติที่เหลือนะครับ ผงชูรสครับ ลงไปครับ ผงปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ลงไปครับ เราก็นวดซ้ำเลยครับ นวดให้รสชาติกับหมูนี่เข้ากันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม เรามาเติมเป็นน้ำแข็งนะครับ ลงไปนะครับ ทำให้ไส้เราฟูให้เบาขึ้นนะครับ แล้วก็นวดน้ำแข็งให้ละลายให้หมดนะครับ นี่นะครับไส้ของเรานะครับ หลังจากนวดน้ำแข็งท่านผู้ชมสังเกตดู ไส้จะฟูมากเลยนะครับนี่ฮะเราก็มาเติมเป็นแป้งมันนะครับ แล้วก็นวดซ้ำนะครับ ใช้เบอร์ช้าไปก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะฟุ้งนะฮะ พอลงแป้งมันไส้ก็จะเหนียวขึ้นนะท่านผู้ชม เราก็มาเติมเป็นพริกไทยป่นนะครับ ตามด้วยน้ำมันงาครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับ แล้วเราก็มานวดซ้ำเลยครับ นี่นะครับไส้ ขนมจีบของเรานะครับ จะฟูๆอย่างนี้นะฮะ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะนวดซ้ำเพื่อเพิ่มความเหนียวนะครับ ลดน้ำลงกระมังนี้นะครับ ก็ใช้มือนะนวดครับ เราก็จะมาตบไส้เพื่อให้แน่นขึ้นนิดนึงนะฮะ ตบลงไปอย่างนี้นะฮะ นำลงจานครับเดี๋ยวจะนำไส้นะฮะเข้าตู้เย็นแช่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงนะครับให้ไส้เซ็ตตัวเดี๋ยวจะมาห่อขนมจีบให้ชมกันนะครับ
Okay.
พอไส้เราเซ็ตตัวแล้วนะครับอย่างนี้นะฮะเราก็จะมาห่อกันเลยนะครับเราก็จะใช้เป็นไม้เปิดแป้งนี่นะฮะ รีดนะครับ รีดแผ่นเกี๊ยวให้นิ่มนะฮะ เราก็จะมาตัดขอบนิดนึงนะครับ ตัดขอบออก สีด้านนี้นะฮะ ตัดให้เป็นรูปทรงกลมนิดนึงนะครับปกติก็จะใช้เป็น ถ้วยครอบก็ได้นะฮะก็เอาแบบ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลมมากก็ได้ท่านผู้ชม นี่นะฮะให้ประมาณนี้นะครับ เราก็ปาดไส้ลงไปที่แผ่นเกี๊ยวเรานะครับ นี่นะฮะ กดนะครับ ถ้าไส้ไม่พอก็ เติมได้นะครับ ลูกใหญ่ลูกเล็กก็อยู่ที่ตัดแผ่นเกี๊ยวนะครับท่านผู้ชม ทำทานก็ไม่เป็นไรนะฮะถ้าเกิดทำขายก็คำนวณนิดนึงนะครับ กด ดูใกล้นะฮะกดหมุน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 อย่างนี้นะฮะให้แน่นๆนะครับ ลงซึ้งครับ ประมาณนี้นะฮะ อีกสักลูกครับ นี่นะฮะ ตักไส้ลงไป นี่นะฮะแล้วก็เก็บขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ต้องแน่นนะท่านผู้ชมนะห่อขนมจีบเนี่ย ต้องกดต้อง กดให้แน่นนะครับถ้าไม่แน่นเนี่ยขนมจีบเราจะแบบ จะยุ่ยนะฮะจะแบบแย่ๆนะฮะจะไม่แน่จะไม่แบบแน่นถ้าเกิดแน่นเนี่ย ขนมจีบเราจะเด้งจะนี่มากเลยนะฮะต้องนวดไส้ให้ได้สำคัญนะครับนวดไส้ให้ได้แล้วก็ห่อให้ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ลงซึ้งครับ ใช้เป็นไฟแรงเลยนะท่านผู้ชมให้น้ำเดือดจัดนะฮะในการนึ่งนะครับลงไปเลยครับ ปิดฝาครับ เราจะนึ่งกันที่ประมาณ4นาทีถึง5นาทีนะครับไม่เกินนี้นะท่านผู้ชมอยู่ที่ลูกเล็กหรือว่าลูกใหญ่ถ้าลูกประมาณไซส์เล็กไซส์กลางนี่ก็4นาทีถ้าลูกใหญ่นิดนึงก็5นาทีก็สุกนะครับสำหรับขนมจีบหมูนะครับเดี๋ยวกลับมาชมหน้าตาครับ เราก็นึ่งผ่านมา5นาทีนะครับเชฟชาตินึ่ง5นาทีนะครับเพราะว่าเชฟชาตินี่ห่อค่อนข้างที่จะลูกใหญ่นะครับ มาดูหน้าตานิดนึงครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดเรานวดไส้ได้นะท่านผู้ชมสังเกตดูขนมจีบเนี่ยจะฟูมากเลยนะฮะจะลูกใหญ่มากเลยนะฮะนี่นะครับจะฟูๆอย่างนี้เลยนะครับและเกิดนวดไส้ไม่ได้เนี่ยตัวลูกขนมจีบเราเนี่ยก็จะแบบ ลูกแบบไม่ฟูนะฮะอย่างนี้เนี่ยฟูนะฮะต้องนวดไส้ได้สำคัญมากนะครับเดี๋ยวไปจัดลงจานให้ชมครับลืมบอกท่านผู้ชมไปนะฮะซึ้งนะฮะให้ทาเป็นใช้น้ำมันทาด้วยนะครับนี่นะฮะจะได้ไม่ติดนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดไม่ทาน้ำมันนะครับ แผ่นเกี๊ยวเราเนี่ยจะติดที่ตัวซึ้งนะฮะ พอดึงออกมานี่จะขาดนะฮะ ลูกโตเลยนะครับนี่นะฮะ นวดไส้ได้ก็จะฟู สวยอย่างนี้นะฮะ เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาชัดของขนมจีบหมูที่เชฟชาตินำมาฝากวันนี้นะครับนี่นะฮะฟูๆอย่างนี้เลยนะครับต้องนวดไส้ให้ได้นะท่านผู้ชมแล้วก็ สามารถแต่งเติมหน้าตาได้ตามชอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นไข่กุ้งแครอทเห็ดหอมเติมได้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน่อยครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม ลูกโตนะฮะ แน่นมากหนึบๆเลยครับต้องนวดไส้ให้ได้ท่านผู้ชมสำคัญมากเดี๋ยวเรามาลองกินกับน้ำจิ้มดูหน่อยฮะ น้ำจิ้มนี้จะเข้ากันมากเลยฮะน้ำจิ้มนี้ได้ทำให้ชมเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นน้ำจิ้มเสฉวนนะฮะ นี่นะครับกระเทียมเจียวพริกเน้นๆนะฮะ เข้ามากก็ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปทานไปทำขายก็ได้นะท่านผู้ชมทำง่ายทำไม่ยากนะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ